เอาละครับตามลูกสาวไปครับลูกสาวพาเข้าร้าน ซื้อมะพร้าววะสันครับพี่น้องโอ้โห โอ้โห ถูกใจอีพอแล้วครับนี่ มะพร้าวไร้กระดา โอ้ยเอาน้ำมะพร้าวให้พอเลยเด้อนี่
ไม่แต่ไม่พออะไรกันละ
โอ้ยเอาน้ำมะพร้าวให้พอเนี่ย
ผมมีตังค์มีอยู่200
มี200พอบ่ได้กินแบบมีน้ำไม่ทันนะ โอ้ ไม่ตามใจพ่อเลย อดกินน้ำมะพร้าวเลย ไปกินแต่มะพร้าวไร้กะลาลูกละ50 บาทโอ้เหมาเหมาเหมา
ช่วยหน่อย
โอ้โห
ฮัลโหลค่ะค่ะ
มีแต่เนื้อวะ
มีน้ำด้วย
อ๋อมีน้ำด้วยเออถูกใจละ เหมาเลย 4 อัน
อ๋อได้ได้ค่ะ
อันละเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะค่ะ
50 บาท
ถ้าได้พี่ก็โทรหาหนูก็ได้ค่ะ
200
ค่ะ
โอ้ ซื้อให้ใครบ้างอ่ะ
ได้
ยุ่งเหียสิสินแม่วะล่ะ
โอ้ยเป็นน้ำหลายครับ
เอ๊ะเอากระดาษอันมันเนี่ยอิง
เออเก็บแล้ว
เออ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 
อืม
โอ้ยเปียกแม่เบิด
โอ้น้ำเยอะแยะเลย
เปียกแม่เบิด
อืม อืม สดชื่นสดชื่นโอ้โหสุดยอดเลยครับน้ำมะพร้าว ตอนเย็นเจอกันครับพี่น้อง จวดจวดเด้อครับ ชื่นใจแล้ว อืม อร่อยไหมหญิง อร่อยไหมคะ อืม ราคา50 บาทนะครับ รู้สึกจะขึ้นราคานะหรือเปล่าไม่รู้ เนาะ ตั้งแต่มีข่าวดังมะพร้าว ขายดีครับพี่น้อง
กี่สามลูกเลย
ตะกี้มันเท่าไหร่3 ลูก 100บ่ ตอนนี้ลูกละ50แล้ว ดีใจไม่ชอบสวนละขายดีขายดี โอเคเนาะอร่อยอร่อยกันนะโอ้แม่ก็กินกันโอ้ยพ่อก็กินแม่ก็กินงานนี้อี ยี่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 ไปลูกก็กินป่ะ โอเคเดินทางต่อแล้วคุณย่ารออยู่นะครับไป